เงินในบัญชีที่หายไปตั้งหลายหมื่นเนี่ยมึงเอาไปซื้อเกมเนี่ยมึงนี่นะไร้ประโยชน์สิ้นดีโตเป็นควายจนหมาเลียตูดไม่ถึงอยู่แล้วทำตัวเป็นเด็กปัญญาอ่อนติดเกมนั่นแหละ
แล้วกระเป๋าใบใหม่ที่มึงซื้อมาเนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะไอ้แบรนด์กุชชี่อะไรของมึงเนี่ย อืม หืมหอมกลิ่นใหม่สุดๆโอ้ยเพไฟอยากได้มานานแล้ว ต้องเล่นแล้ว
นี่ไอ้ตาม อย่าบอกนะว่าเงินในบัญชีที่หายไปตั้งหลายหมื่นเนี่ยมึงเอาไปซื้อเกมเนี่ย
เขาเรียกว่า พี เอส ไฟ มึงเรียกมันถูกหน่อยดิวะ
มันจะยังไงก็แล้วแต่แต่มึงควรที่จะบอกกูหน่อยปะ
ทำไมกูกูซื้อเกมมาเล่นเนี่ยกูต้องบอกด้วยเหรอเงินก็เงินกู
แล้วยังไงแล้วมึงเอาเงินที่กูเก็บไว้ที่จะสร้างอนาคตด้วยกันเนี่ยเอามาใช้เรี่ยราดแบบนี้เหรอมึงนี่นะไร้ประโยชน์สิ้นดีโตเป็นควายจนหมาเลียตูดไม่ถึงอยู่แล้วทำตัวเป็นเด็กปัญญาอ่อนติดเกมนั่นแหละ
คำว่าเกมสำหรับกูอะไม่เคยไม่มีประโยชน์เว้ยเข้าใจป่ะนั่งทำงานมาเรื่อยๆเนี่ยคนทำงานหาเงินมันก็ต้องอยากใช้เงินบ้างป่ะหาความสุขเข้าตัวเองบ้างไม่ใช่แม่งทำงานมางอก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 เมียเก็บเงินหมดมันก็ไม่ใช่ป่ะฮะ
แล้วยังไงก็เงินที่กูเก็บมาจากมึงเนี่ยกูก็เก็บไว้สร้างอนาคตกับมึงปะ
อื้อหืออนาคตเหรอ ถ้ากูเหรอแล้วกระเป๋าใบใหม่ที่มึงซื้อมาเนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะไอ้แบรนด์กุชชี่อะไรของมึงเนี่ย
กุจิพ่อมึงสิเขาเรียกว่ากุชชี่
เออนั่นแหละซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยราคาแม่งเกือบแสนดูใบแค่นี้ใส่อะไรได้บ้างฮะมึงซื้อกระเป๋าธรรมดาแม่งใส่ของได้เยอะกว่าอีกซื้อมาได้ไงมึงเอาอะไรคิด
ก็แล้วยังไง
มึงเนี่ยนะใช้เงินเปลืองกว่ากูอีก
แล้วยังไงก็มันไม่เหมือนกันปะอันนี้มันกระเป๋าแบรนด์เนมเว้ยคือมึงเข้าใจไหมว่าผู้หญิงอ่ะมันก็เป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงหลายๆคนปะที่ต้องมีกระเป๋าแบรนด์เนมมึงนี่ไม่รู้อะไรเลยและอีกอย่างนึงนะมึงเข้าใจไหมว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวที่มันไม่เหมือนกันนี่มึงดู เป็นไงถือไปไหนใครเห็นก็ว่าดูดีมีชาติตระกูลปะดีกว่ามึงก็แล้วกันเล่นเกมอะไรเนี่ยทำตัวเป็นเด็กติดเกมยาอ่อนไปวันๆ
อ้าวแล้วไงวะมึงพูดเพื่ออะไรไอ้ที่มึงซื้อมาผลสุดท้ายแม่งเงินเก็บกูทั้งนั้นแหละ ทำงานแม่งอดหลับอดนอนแม่งก็เหนื่อยแล้วผลสุดท้ายเป็นไงเงินเก็บกูทั้งนั้นมึงเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเนี่ยเรี่ยราดหมด
ไอ้ตามนี่มึงชักจะพูดมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมที่กูพูดเนี่ยคือกูหมดความอดทนแล้วไงทำไมซื้อของแพงๆนี่กลัวเพื่อนไม่รู้เหรอว่าใช้ของแบรนด์เนมจากไฮโซเหรอหรูหราหมาเห่าอย่างเงี้ย
เออ
ชอบอ่ะ เงินแม่เงินกูทั้งนั้นก่อนที่จะด่ากูนะไม่ดูตัวเองเลยไปคิดทบทวนตัวเองมาใหม่นะฮะไปหาที่เงียบไม่ก็ไปเดินห้างโชว์กระเป๋าไอ้กุชชี่อะไรของมึงเนี่ย
กุชชี่
เออนั่นแหละไปเถอะไป แม่งใช้ตังค์ก็เปลือง อะไรยืนทำไมไปดิไปเดินห้างโชว์กระเป๋าหรูของมึงไปไป เออไปเลยกูจะเล่นเกมแม่งเสียสมาธิ อะไรเงียบเงียบโถไม่ปัญญาอ่อนมึงอะแหละ ไปเลยไปให้พ้นพ้นเลย เถียงเมียชนะนี่มัน ดีใจสุดๆภูมิใจเว้ย เกมละ เฮ้ หืม ไอ้ไอ้ เออ โอ้แปดเคมันสุดยอด
เฮ้ยเพื่อน นี่มึงโอเคใช่ไหมวะ ด่าเมียไปขนาดนั้นอะ
โอ้โหโอเคดีวะตอนนั้นกูด่าไปนะโอ้โหเงียบเลยเงียบกิ๊บเมียกูนะก็เจ้าบอกเจ๋ง
มึงนี่มันสุดยอดจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ กูแก้บทก่อน
เออเจอกัน เป็นไรวะ อือชัดเลยกินปากกูนี่เอง อืม ถ้ามีของดี อ่า อือ โอ้ยหอมชื่นใจ นี่ โอ้ ดอกบัวคู่ใช้ดีนะปากหอมสดชื่น เหงือกและฟันแข็งแรงจังเลยเว้ย พร้อมที่จะเถียงชนะทุกเมื่อ อะไรอะไรมองอะไร อืม อย่ามาหือนะ อืมใช้เงินแม่งก็เปลือง
ก่อนเดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อน แล้วมึงเดี๋ยวก่อน
โอ้โหพี่ รุ่นเนี้ย ไม่มีขายนะพี่ โอ้โหโอ้โหสภาพเครื่องยังใหม่อยู่เลยพี่
โอ้ยถุงเถิงนี่
เออ
ยังไม่ทิ้งเลยนะเนี่ย
ไม่แกะเลยเนี่ยใหม่จริงเลยเนี่ย
เป็นไงถูกใจไหมคะรุ่นนี้
อุ้ยถูกใจมากพี่ถูกใจมากพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเลยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจ่ายเลย
ก็ ราคาก็ตามที่เราตกลงกันไว้เลยค่ะ
อ๋อเฮ้ยเพื่อนสแกนเลยเพื่อนจ่ายเลยครับจ่ายเลย
ทีโพได้ไหม
ปีปีโมเลยปีโมไม่ได้ปีโมไม่ได้
จริง
ชอบมากเลยเนี่ยเครื่อง
เลยค่ะ
อืมเรียบร้อยครับ
ใหม่
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับพี่เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาขายก็โทรมานะ
ได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
โทรเบอร์เพื่อนหรือว่าโทรผมก็ได้อ่ะโอเค
ได้เลยค่ะ ค่ะ
อ้าวมิ้น
ไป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  เฮ้ย
นี่ทำอะไรเอ้า เอ็ม ซี ปะ
เอ้า
โอ้โหเจอตัวจริง
โอ้ยไม่ได้เจอนานเลย
เฮ้ยนี่เล่น พี เอส ไฟว์เหมือนกันด้วย
อ่
ใช่
โอ้โหหัวอกเดียวกันเลย
า มอง มองตาก็รู้ใจแล้ว
เอ้ย
เออ
เออ
พี่ไปก่อนนะเดี๋ยว
อ่าโอเค
ไปเทสเครื่องก่อน
โอเคพี่โอเค
รีบรีบอยากเล่นมึงซื้อใหม่
โอ้โหเซียนเลย
อืมเพี้ยแล้ว
แก๊สเลยแก๊สเลย
เออ
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
น้อง เดี๋ยวว่าแฟนน้องเนี่ย ใจดีสุดเลยนะลดราคาให้พี่ด้วยถูกถูกมาก
พี่พี่พูดอะไร
ฮะ
ใจดีอะไร
ทำไมอะ
ลิงหลอกเจ้า
ลิงหลอกเจ้าเลยเหรอ
เออต่อหน้าคนอื่นมันทำดี
เฮ้ย
โอ้โหแต่อยู่กับผมสองคนนะทำร้ายจิตใจผมสุดๆ
โอ้เอานะ
เก็บกด ใช่ไหม
โอ้โหสุดๆเลยแต่ก็ทำไงได้มันรักไปแล้ว
รักไปเลย
เออนี่ฟาร์มในใจฟาร์มในใจแบบ
ทำไมนะ เอาความในใจ อยากให้รู้
เออพูดอะไรไม่รู้
ไปก่อนไปก่อน
ไปละ
เจอเจอกันพี่เจอกัน
โอเคครับครับ
โทรมานะ
โอเคพี่
โอเค ไปเพื่อน
บ๊ายบายเล่นให้สนุกนะคะ
ไปไปครับครับ
กูบอกแล้วเดี๋ยวนี้ใครๆผมก็เล่น พี เอส ไฟว์ กันมึงก็มันนอกไม่รู้เลยเอ้ยแล้ว เอ็ม ซี Park มาทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้
ลูกค้าไงเขามาซื้อ พี เอส ไฟว์ ไง
ซื้อ พี เอส ไฟว์ เป็นนี่เขาเล่นรุ่นเดียวกูด้วยเหรอ
ใช่
กล่องมันเหมือนกูเป๊ะเลย
เหมือนปะ
เออ
เป๊ะเลยเนาะ
ใช่
เป๊ะทุกจุด
ใช่
ก็ของมึงไง
ของกูเออแล้วขายได้ดีไหม ปัง พี เอส ไฟว์ กู
ใช่
มึงขายไปแล้วโอ้โห ไอ้ไอ้มินรุ่นนี้มันหายากนะเว้ยโอ้โหตายแล้วไอ้ เอ็ม ซี ปัก
รักได้จุ๊บจุ๊บราคาดีมากเลยอ่ะขอบคุณแล้วไปแล้ว
รักกูขึ้นมาทันที
ผู้หญิงมักชอบผู้ชายที่สู้งาน สู้ชีวิต แต่ไม่คิดสู้เมีย สู้ทีไรของโดนขายทุกที
ไม่เป็นไรนะพี่ หืม อือหือ นี่มึงเพิ่งสร้างปะเนี่ยหืมดีเจนซี่หึ่งเลยนะ เอ้า
ยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพรดอกบัวคู่ ผสานพลังธรรมชาติในการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันให้แข็งแรง มีจำหน่ายแล้วที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือสั่งออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee และ TikTok Shop ร้านดอกบัวคู่